สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป นะคะ ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอพูดถึงรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า กันอีกแล้วนะคะ ด้วยความที่รายการเนี่ยนะคะ ก็จะมี อ่า part ที่ออกมาให้เราติดตามกันในด้านของการฝึกซ้อม หรือว่าการ เอ่อ เลือกเพลงการ อ่า ฝึกซ้อมการเรียนต่างๆนะคะ ออกมาแล้วก็ part ที่แสดงบนเวทีให้เราได้เห็นนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงเบื้องหลังว่ากว่าที่พวกเขาจะซ้อมแล้วก็ขึ้นมาแสดงบนเวทีเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็มีแฟนๆเนี่ยก็เห็นว่าผู้เข้าแข่งขันชาวจีนหลายๆคนนะคะ ก็คือกรุ๊ป ซี นั่นเอง เริ่มแบบมีความเปลี่ยนไปประมาณนี้นะคะ ก็คือดูเป็นแบบว่ามีความมั่นใจลดน้อยลงนะคะ แล้วก็เห็นความเศร้าผ่านแววตาของผู้เข้าแข่งขันชาวจีนอยู่หลายคนนะคะ อันนี้ก็คือมีแฟนๆออกมาตั้งกระทู้แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันอยู่เยอะพอสมควรนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เหมือนว่าวันแรกเนี่ยเราก็จะเห็นผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยรวมทั้งผู้เข้าแข่งขันชาวจีนหรือว่ากรุ๊ปซีเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะดูเป็นคนที่สดใสแล้วก็มีความมั่นใจนะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเหมือนหลายๆอย่างเริ่มหายไปนะคะ ทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยก็เริ่มแบบเริ่มเครียดกันมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นซีนสดใสสดใสเหมือนอย่างแต่ก่อนมาให้เห็นกันนะคะ รวมทั้งเราก็จะเห็นซีนดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างคนที่แบบว่าโดนดราม่ามาประมาณนี้ค่ะ ก็มีไช่ปิงหรือว่าล่าสุดอย่างรุ่ยฉีนะคะ ที่แบบว่าก็เห็นซีนน้ำตากันมาแล้วนะคะ สำหรับครั้งนี้นะคะ เราไม่แน่ใจว่าในรายการมันเริ่มเครียดขึ้น เพราะว่าจะมีการประกาศผลว่า เอ่อ จะใกล้ถึงรอบ final แล้วประมาณนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าหลายๆอย่างนะคะ ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยเริ่มจับสังเกตแล้วก็เป็นห่วงผู้เข้าแข่งขันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่ากรุ๊ป ซี เนี่ยแต่ละคนก็ดูเหมือนแบบเปลี่ยนไปนะคะ อย่างไช่ปิงก็คือตั้งแต่เราเห็นที่แรกเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนชอบยิ้มสดใสนะคะ มีรอยยิ้มที่แบบสดใสอยู่ตลอดเวลา มีตายิ้มประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนเป็นคนที่กลายว่าจะเอาแต่ซ้อมนะคะ จนไม่มีเวลาแบบมาคุยกับกล้องเลย เหมือนว่าเธอต้องการที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้น ก็เลยมีแต่ซ้อมซ้อมซ้อมประมาณนี้นะคะ เราก็เลยจะเห็นในโหมดของความเครียดๆของไช่ปิงไปนะคะ แล้วก็แฟนๆก็เลยอยากจะเห็นเธอในโหมดที่สดใสยิ้มแย้มเหมือนแต่ก่อนประมาณนี้นะคะ อย่างฝูย่าหนิงเองนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเธอจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจสูงแบบดู fierce ๆหน่อยนะคะ แต่ก่อนก็เลยด้วยความ fierce แล้วก็ความมั่นใจของเธอเนี่ยก็สามารถเรียกฐานแฟนคลับได้เยอะพอสมควรนะคะ สำหรับฝูย่าหนิง แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยหลายๆคนก็เลยมองว่าเธอเนี่ยดูเป็นคนแบบว่าดูมีความมั่นใจน้อยลงแต่ก่อนนะคะ เราไม่แน่ใจว่าด้วยซีนอะไรที่ถูกตัดออกมาให้เราได้ชมกันนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างถอดใจจนแบบกดดันเอามากๆเลยนะคะ สำหรับฝูย่าหนิง รวมทั้งรุ่ยฉีนะคะ อย่างที่เราเห็นกันใน อี พี แรกๆเนี่ยรุ่ยฉีเธอจะเป็นคนค่อนข้างที่จะยิ้มแย้มสดใสนะคะ ดูแบบตลกๆด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยหลัง อี พี หลังๆมานะคะ ก็จะดูเหมือนเธอเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบว่าดูเศร้าๆไปนะคะ แล้วก็ขาดความมั่นใจหรือว่าจนถึงได้ขนาดที่แบบว่าหลั่งน้ำตาออกมาเลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะสำหรับเว่นเจ๋อนะคะ เธอก็แต่ก่อนก็คือดูเป็นคนที่สดใสมากๆเลยนะคะสำหรับเว่นเจ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบผู้แข่งขันชาวจีนจะแบบว่าเด่นชัดเลยก็คือความมั่นใจ คือแต่ละคนจะมีความมั่นใจในแบบของตัวเองอย่างดีมากนะคะ แล้วก็เว่นเจ๋อเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าเธอเนี่ยดูแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจเหมือนแต่ก่อนนะคะ เหมือนจะมีความเครียดหรือว่าความพะวงอะไรต่างๆนะคะสำหรับเว่นเจ๋อ แฟนๆก็ยังอยากจะเห็นในโหมดของความสดใสของเธอนะคะ หรือว่าจะเป็นซินหวีนะคะ อันนี้คือเราไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าผู้แข่งขันชาวจีนแต่ละคนคือออกเสียงยากมากเลยนะคะ ซินหวีนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเธอค่อนข้างที่จะแบบร่าเริงมากๆนะคะ แต่ว่าเหมือนหลังๆเนี่ยก็เห็นอ่าจะเริ่มแบบเงียบๆดูแบบว่าหรือว่าบางครั้งเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นซีนของเธอเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นหลังๆเนี่ยได้ซีนน้อยมากๆเลยนะคะ เอ่อแล้วก็เธออ่าหลายๆคนนะคะ อย่างเสี่ยวถิงเองเนี่ยก็ยังแต่ก่อนก็แบบเป็นคนอ่อนโยนดูแบบน่ารักน่ารักสวยนิ่งๆนะคะ แล้วก็แบบว่ามีมุมตลกตลกด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าหลังๆก็เหมือนว่าทุกคนก็จะเริ่มโฟกัสกับการซ้อมการอะไรมากขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็มีบอกนะคะในคอมเมนต์ว่าแบบรุ่ยฉีแล้วก็เว่นเจ๋อเนี่ยดูแบบเริ่มไม่กระตือรือร้นเหมือนแต่ก่อนนะคะ รวมถึงย่าหนิงเนี่ยก็จะเหมือนระวังระมัดระวังในคำพูดของเธอมากขึ้นนะคะ เหมือนว่าเธอก็อาจจะแบบว่าโดนกระแสในด้านของเอ่อการพูดหรือว่าการอะไรนะคะ หลังๆก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยพูดอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจนะคะว่าในรายการเนี่ยเด็กๆเขารู้กระแสของตัวเองหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าสังเกตมาจาก อี พี หนึ่ง ถึง อี พี ปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายๆคนเริ่มเปลี่ยนไปประมาณนี้นะคะ อันนี้แหละค่ะก็คือสิ่งที่แบบว่าแฟนๆเขาก็เริ่มสังเกตกันนะคะ แต่เราแต่เราคิดว่าอีกอย่างหนึ่งที่แบบแฟนๆเริ่มสังเกตก็เพราะว่าเป็นห่วงสาวๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็คือแบบว่าอยากจะให้กลับมาสดใสแล้วก็เป็นคนที่แบบร่าเริงเหมือนแต่ก่อนนะคะ พอมีอะไรที่แบบว่ามันดูเปลี่ยนแปลงไปแฟนๆก็เลยแบบเป็นห่วงประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือ รุ่ยฉีเนี่ยหลายๆคนบอกว่าดูสูญเสียความมั่นใจในตนเองไปแบบนานแล้วนะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะที่ติดตามรุ่ยฉีมาตั้งแต่ Survival ของเธอหลายๆรายการนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเธอเนี่ยก็เคยผ่าน Survival มาแล้วหลายรายการนะคะ อย่างช่วง สองพันยี่สิบ อย่างนี้นะคะ หรือว่า Produce ของจีนเองนะคะ ก็หลายๆคนก็ยังบอกนะคะ ว่าแบบยังไม่เคยเห็นแบบเธอเนี่ยกดดันถึงขนาดร้องไห้เลยประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารายการนี้ก็เหมือนว่าเห็นเธอร้องไห้ออกอากาศเลยนะคะ แต่ว่าทางรายการเนี่ยก็ไม่ได้อ่าไม่ได้แบบว่าแสดงออกมาว่าเธอเนี่ยมีความเครียดหรือว่าอะไรมากขนาดนั้นประมาณนี้นะคะ เราก็เลยไม่เห็นว่าเอ่อเธอเนี่ยแบบว่า เครียดจากเรื่องอะไรหรือว่ามีอาการดาวไหมประมาณนี้นะคะ ก็เลยให้ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ เริ่มเป็นห่วงทุกคนนะคะ อย่างซูยอนเองนะคะ เธอก็ได้บอกนะคะว่า เออก็มีการสัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะในรายการ แต่ว่าซูยอนก็ได้บอกนะคะว่าต่อให้อยากมั่นใจแต่ก็รู้สึกว่ายิ่งสูญเสียความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือซูยอนนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ตอนที่ทำ mission เพลง You Plus Me นั่นเองนะคะสำหรับอันนี้นั่นแหละค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะแฟนๆหลายคนนะคะก็อาจจะไม่ได้สังเกตนะคะ หรือว่าเราเองเนี่ยที่ติดตามรายการนะคะ ก็อาจจะแบบว่าก็เห็นซีนดราม่าต่างๆนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็มีการสังเกตนะคะ แล้วก็ได้มีการออกมาพูดออกมาตั้งกระทู้นะคะ แล้วก็ออกมาแบบว่าพูดใน Twitter ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้ติดตามกันนะคะ แล้วก็เอาเรื่องนี้นะคะมานำเสนอให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ